เป็นเราเป็นสะพานบุญ
นะครับ
สวัสดี
เป็นสะพานบุญ
เป็นตัวกลาง
ครับพี่น้องปองไป FC ทุกท่านนะครับเอกกี้ซียูกลับมาแล้วนะครับ
ที่จะเพื่อส่งมอบให้กับเนาะ
คลิปนี้เราก็จะ
อันนี้เราไปเอามาแล้วเราก็เลยจะเอามาเก็บรวมกันอยู่ตรงนี้
นะครับ เอา
เราจะไปดูภาพรวมของสิ่งของที่เรารวบรวมได้แล้วนะครับว่ามันเยอะแค่ไหนนะครับ
ของ นะครับที่เก็บมาไปไว้ที่
FC
อ่าบ้านของเอกในพี่น้องนะครับ
เราขนเราขนลงเลยดีไหม
จ้ะ
เอาคนคนคนลงเลยก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาขากล้องก่อน คุณไม่เอาสามล้อมาใกล้ๆตรงนี้
เออ
ฮะ
เหรอ
กำลังทำไม
จะไปโน่นเลยป่ะ
ตอนนี้มันไม่ได้คนหน่อย
ถอยถอยลงไปเลยใช่ไหม
มันอยู่ใกล้เออ
ได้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 
อยู่ใกล้ประตูเลย
เอาลุกลุกลุกพี่
นะ
อืม
ถอยด่าเข้าไปเลย
อันนี้คือรับของมาล่าสุดนะครับ FC ส่วนที่เอามาก่อนก็คือ
อ่า
โอ้
โอ้ไม่ขนาดนั้น เอาจอดตรงนี้แหละเออ
โอ้โห FC ดูครับผม
เดี๋ยวเราไปดูของข้างในก่อน
เต็มห้องนะ FC นะ เต็มห้องแล้วครับผม นี่เป็นห้องเก็บสำหรับเฉพาะอย่างเดียวนะครับ FC
นี่ครับพี่น้อง
โอ้โหเยอะนะเกือบเต็มห้องเลย
เออครับผม
ของที่เราจะเอามาวันนี้ก็หนึ่งคันสามล้อนะครับ
อันนี้คือเราจะ บางบ้านเราจะทำการแยกนะแยกก่อน มี FC บางท่านคอมเมนต์ว่าให้แยกก่อนแล้วก็เอาไป
อ่า
ก็
โอ้
ใช่
ดีครับดีดีครับดีดี
โหแล้วนี่ก็
ก็คือเราเราคัดแยกก่อนบางตัวมันอาจจะ
ครับผม
เปื้อน เราก็แยกออกมาแล้วก็ซัก
อืมอืม อ่าอ่าอ่า
ซักก่อนนะครับ
พอเราซักเราค่อยเอาไป
อ่าอ่าอ่า
ครับผม
อ่า
เพราะว่ามันมีตัวที่ อ่าโดนน้ำโดนฝุ่นเนาะก่อนเราก็จะซักก่อน
อ่า
อ่า เพราะฉะนั้น
อ่าอ่า
เพื่อคือถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนรับของเราก็อยากได้แบบของ
อืม
เออ
ของดีๆนะ
ใช่ก็
นั่นแหละ
ใส่น้ำหอมใส่น้ำยาหอมหอม
ของดีๆของใหม่ๆอ่า
ครับผม
เพราะฉะนั้น
จริงๆเขาก็ซักมาแล้วแหละ
เรา
แต่ว่าด้วยด้วยความที่ว่ามัน
เออ เขารอนานด้วยรอรอรอ
เออเก็บเก่าเก็บแล้วก็หลาย ๆ อย่างที่มันไอ้นี่มาตรงนี้เราก็เอาให้มันแบบก่อนไปเอาให้งามๆหอมๆแบบเนียนๆเลย
อ่าให้แบบ
เอาแบบกริบเลยเออ
อ่า อ่า
โอเคนะครับผมอันนี้ก็เป็นรับใหม่ล่าสุดเนาะ
เอาแบบนั้นดีกว่า เนาะ
อ่า โอเค
คือเราเปิดรับสมัครรับตลอดใช่ไหมล่ะ
รับตลอดครับไม่ใช่แค่ว่าเต็มรอบนี้แล้วเราไม่
อ่าใคร
อืมอืม
รับนะ
เออเรารับตลอดนะ
ถ้ามีอีกเราก็เอาอีก
เออเอา
แล้วก็เอาไปเอาไปแจกอีก
อืมมา
เสื้อผ้าที่ท่านใช้แล้วแต่ดูสภาพดีเนาะที่แบบ
มา
อ่าท่านไม่ใช้ก็สามารถนำมารวมกับพวกเราได้นะ FC ทำบุญพร้อมกันนะครับ
อืม
ยังมีหลายชีวิตที่รอการรอเสื้อผ้าใส่อยู่นะครับ FC ไปคุณมาเดี๋ยวเก็บคอ FC
เรื่องไทยมันเก็บคอแล้วเนี่ยไอ้หลงออกมาแล้วโอ้ มีตดเล็กน้อย
โอ้โอ้
FC
อันนี้เป็นเสื้อผ้าของน้องสาวอิกกี้นะ
หนักเลยเหรอ
ไม่ไม่ใหม่เลยเออเต็มเลย
อืม
สวยๆเลยอะ
แล้วเราก็จะไปซื้อถุง
น่า
เราจะไปซื้อถุงมาใหม่นะ FC เอาเป็นถุงแบบเหมือนเหมือนกันเลยเนาะ
เอา นี่อะไรนี่
อืมรองเท้า
มีรองเท้า
รองเท้า
โซนแล้วอ่ะ
โอ้ รู้สึกว่าห้องจะกลายเป็นโกดัง <laughs> โกดังเก็บของแล้ว
นี่นี่นี่ นี่เริ่ม
ดีเลยอ่ะพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าเยอะเลย
เออดีเลยแหละ นะครับ
ห้องนี้สำหรับงานนี้โดยเฉพาะ
ตอนนี้
เออ
เลย
จำนวนก็เยอะขึ้นเลยพี่น้อง
นะครับ นี่นะครับ
คือเป็นสัดส่วนเลยเนาะ
นู่นฮะ
อ่า
เออเออเออ
คือแบบเรา
อันนี้เป็นรองเท้าทีนะดู
เยี่ยมเลย
เราเก็บไว้เป็นสัดส่วนเลย
รองเท้าครับผม
เออ
เสื้อผ้า
เออ
ตุ๊กตา
อ่า
เดี๋ยวหาแลมปูนะถ้าเราแยกหาแลมปูเนาะ
เออ
หาแลมปูให้เป็นระเบียบหน่อย
เอาหญ้าเทียมไหม
เออเดี๋ยวเลยว่ะถ้ามีว่ะ
หืม
หรือไม่ก็เอา
เอาโต๊ะก็ได้มาวางไว้อะ
ไม่หาปูหาสัตว์สัตว์ปูสัตว์อะไรก็ได้สายมัน
เอาศาสตร์เนาะ
สัตว์สัตว์มันอ่ะ
อืมได้คือกันได้ได้ได้นะ
เอาศาสตร์เอาศาสตร์มาปูเนาะ
เดี๋ยวเราจะวางอะไรมันต้องใส่กล่องมันระเบียบมัน
อืม
เออ
ของเด็กของผู้ใหญ่แยกใช่ไหมล่ะ
อืมอืมอืม
เออ
รองเท้าตุ๊กตาฮะ
อืมอืม
เออ สมมติว่าเราแยกเราก็จะได้ไม่ต้องขนออกเรานั่งแยกตรงนี้เลย
เออ เออ นั่นแหละ
อืม
เนาะ แต่ว่าตอนนี้เราวางกับพื้นไม่ได้
เออ เออ
นะ เราเอาเสื้อผ้าวางไว้กับพื้นไม่ได้
อ่า
เราต้อง
อืม
ครับผม
ใส่กล่องใส่ถุงไว้ก่อน
ดูสิ
อืมอืม
เพราะว่าพื้นเนี่ยมันจะเปื้อน
นะครับ
โอ้ถือว่า
นี่นี่เสื้อผ้าเลย
อือหือ
เสื้อผ้าเสื้อผ้าทั้งนั้นน่ะ
เต็มห้อง
ดู
เยอะเลยเยอะเลย
FC
เอาเจ๋วเลยนะ
ก็ถือว่าถ้าไปรอบนี้ น่าจะเป็นอาทิตย์นู่นละมั้งถึงจะแจกหมด
เดี๋ยวเราเราต้องหาทีมงานฝั่งโน้นก่อนให้เขามีตอนไหนบ้างที่แบบ
อืมอืม
อ๋ออืมอืมใช่ใช่ใช่
เนาะที่แบบหน้าแบบ
เวลาเราไปเราก็ติดต่อ
ใช่
ติดต่ออ่าในบ้านแต่ละบ้าน
ครับผม
อืมอืม
ว่ายังมีความต้องการตรงนี้อยู่ไหม
อ่าอ่าอ่า
ครับ อันนี้มีนะ
อ่า
มีมีที่เรายังไม่ไปเอาอีกนะ
ใช่
อืม
เมื่อกี้ใช่ไหมล่ะบอกว่ามีอยู่ที่บ้านบ้านพลทองอีกนะ
ใช่
อืมอืม
อืมอืม
เหลืออีกหลายถุงอยู่
อืม
นะครับ
ก็คลิปนี้ถือว่าเป็นการกระจายข่าวแล้วกันเนาะ
ครับผม
อืม
ถ้าเกิดว่าท่านไหนนะอยู่ในละแวกใกล้เคียง
ครับ
อยากจะเอาเสื้อผ้ามาสมทบ
ครับผม
ขออนุญาต
เพื่อส่งต่อให้กับเด็กๆที่อยู่ฝั่งลาว
เอาสามล้อออกจากบริเวณบ้านกับพี่น้องเกะกะนะครับ
นะครับเด็กๆที่ยังขาดแคลนเสื้อผ้าได้ใส่
อ่า รองเท้าตุ๊กตาเนาะเป็นไม่หมดนะครับไอ้ที่
นะเพื่อ ได้หมดนะ ของเล่นนะกระเป๋ารองเท้า
นมนมเนย
รองเท้านะครับขนมนมเนยได้หมดนะ FC
ครับผม
ก็สามารถติดต่อเรามาได้ หรือ
ครับ
สะดวกเอามาให้เราที่บ้านเลยก็ได้
ยินดีนะครับผม
เรายินดีเราจะได้ทำคลิปจะได้เห็นหน้าเห็นตากันด้วย
ครับผม
เนาะ
ครับ
อื้อหือนี่ FC
น้ำใจเนาะอันนี้เขาเรียกว่าน้ำใจ
ยอดพี่น้องอ่ะพี่บ่าวจะทำท่าไปยืนดิเดี๋ยวเขาจะถ่ายให้เจ้าหน่อยเจ้าไปยืนยืนแล้วให้เห็นว่ามันมันกองเยอะมากเลยเอานั่งนั่งลงนั่งลงเอาให้เห็นให้เห็นของเออ
อ่า นะครับผม นี่นี่ดูตัวอะไรนี่
อื้อหือรองเท้าดีๆทั้งนั้นเลยนะน่ะ
มี ดีๆครับผมเสื้อผ้าเด็กๆเนาะนี่ใหม่
อ่า FC ทุกท่าน ก็ ภารกิจของเราเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราค่อยนะครับ
อ่ะอ่ะยกยกยกไปหันหน้ามาหน่อย เออโอ
อ่า
้
ดูโอ้นี่ใหม่หมดเลย
ทำการคัดแยกอีกทีนึงเนาะพี่น้องตอนนี้เราก็รวบรวมไว้ก่อนนะครับ
ดีๆนั่นเลยอ่ะ
ถ้าวันไหนเราว่างจาก
นี่ผมยังอายเลย
การทำงานทำการนะครับเดี๋ยว
สวยงาม
เออ
มีเวลาว่างวันละชั่วโมงสองชั่วโมง
โอเคครับ
แล้วก็ก็ฝากไว้เท่านี้
เราก็จะ พากัน นะครับ
ผ่านบุญต่อไปนะครับผม
มา
อืม
คัดแยกอีกทีนึงเนาะ
ใครอยาก
เดี๋ยวรอครับรอโอ
พี่น้องเนาะนี่ฮะนี่
ใครอยากจะส่งเสื้อผ้ามา
เคครับ
อ่ะโอเคครับผมคลิปนี้เอกกี้ซียูขออนุญาตฝากคลิปไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีคร
ให้เด็กมาก็ ท่านก็สามารถ ตามที่อัยู่นี้ได้เลยนะ.
บ